โอเคครับน้อง วันนี้นะครับก็จะเป็นการมาติวข้อสอบเก่านะครับ เกี่ยวกับโครงการเรียนล่วงหน้าเคมีมอเกษตร แล้วก็ general chemistry มอเกษตรนะครับ เรื่องอะไรอ่าวันนี้พี่ก็จะมาเสนอเกี่ยวกับเรื่องการหาศักย์ไฟฟ้าเคมีในเซลล์นะครับ โดยลักษณะของตัวโจทย์ อันนี้ตัดมาจากข้อสอบนะ ที่มีน้องเอามาให้พี่ทำเขาสแคปรูปมานะครับ เป็นข้อสอบออนไลน์นะครับ เขาก็จะให้เซลล์ไฟฟ้าเคมี reduction นะครับเขาเรียกว่าครึ่ง reduction เนี่ยมา สอง เซลล์ ก็จะมีเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับ ferric เหล็กหรือว่า copper นะครับกำหนดค่า อี ศูนย์ มาให้นะครับ เสร็จแล้วเขากำหนดการเขียนแผนภาพเซลล์แบบย่อมาให้ด้วย เออ แล้วก็ถามว่าค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์หรือว่าค่า อี ศูนย์ เซลล์เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่า อี ศูนย์ เซลล์นะ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับไม่ยากนะ ไม่ยากต้องบอกเลยว่าไม่ยากนะครับ อย่างแรกที่น้องจะต้องรู้เนี่ยก็คือน้องจะต้องรู้เกี่ยวกับสูตรการหา อี ศูนย์ เซลล์ก่อน อี ศูนย์ ของเซลล์หรือว่าค่าศักย์ไฟฟ้าเคมีของเซลล์มีค่าเท่ากับเอา อี ศูนย์ ของแคโทดนะครับ ลบ อี ศูนย์ แอโนดนะครับนะพอเสร็จแล้วเนี่ยนะ สมมุตินะครับ สมมุติว่าถ้าอาจารย์เนี่ยเขาไม่ได้ให้ไอเซลล์แบบย่อมานะครับ อันนี้จะพูดให้เป็นความรู้นะ ใครเป็นแคโทด ใครเป็นแอโนดเนี่ย ให้เราดูที่ อี ศูนย์ เซลล์นะครับ ตัวที่มี อี ศูนย์ เซลล์มากกว่าจะเป็นแคโทด อี ศูนย์ น้อยจะเป็นแอโนดนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าอาจารย์ไม่ได้ให้แผนภาพเซลล์แบบย่อมา และให้เราเอาสองเซลล์นี้มาต่อกันเองเนี่ย เซลล์ที่มี อี ศูนย์ มากกว่ามันจะเป็นแค อี ศูนย์ น้อยกว่ามันจะเป็นแอนะครับ แต่ข้อนี้โจทย์เนี่ยมันซับซ้อนมากกว่านั้น เขาดันบังคับนะครับ บังคับต่อเซลล์แบบย่อมาในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าต่อเซลล์แบบย่อมาปั๊บเนี่ย ไอ้ทฤษฎีเก่าๆเนี่ย อี ศูนย์ มากแค อี ศูนย์ น้อยแอเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เราจะต้องเอาแผนภาพเซลล์แบบย่อที่เขากำหนดเนี่ยมากำหนดหาศักย์ไฟฟ้าเคมี เพราะฉะนั้นแคโทดกับแอโนดจะไม่ได้ถูกกำหนดโดยการต่อเองละ อี ศูนย์ มากแค อี ศูนย์ น้อยแอละ แต่มันจะถูกกำหนดนะครับ โดยเซลล์ไฟฟ้าเคมีแบบย่อ โดยจำไว้เลยว่าเซลล์ไฟฟ้าเคมีแบบย่อมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ อย่างแรกดูสะพานเกลือก่อน ตัวนี้สะพานเกลือนะครับ หรือว่า salt bridge นะ ด้านซ้ายของสะพานเกลือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์อะไรก็ตาม ด้านซ้ายนี่มันจะเป็นแอโนดนะครับ ส่วนด้านขวาของสะพานเกลือ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์อะไรก็ตาม มันจะเป็นแคโทดนะครับ เออ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ถูกกำหนดมาหรือโดนบังคับให้ฝืนมันเนี่ย ตามธรรมชาติเนี่ยก็คือว่า copper มันจะต้องเป็นแอโนดใช่ไหม แล้วก็ ferric เป็นแคโทดนะครับ ดังนั้นเวลาเราหา E ศูนย์เซลล์เนี่ย จาก E care ลบ E air เราก็จะต้องดูที่เราติ๊กเอาไว้จากแผนภาพเซลล์แบบย่อ แคโทดของเราเนี่ยมันเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แอโนดนี่ก็เป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม ตรงนี้นะ ออกมามันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งข้อนี้ก็จะตรงกับ choice A นั่นเองนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามอันนี้แถมให้นะ ถ้าโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ให้เซลล์แบบย่อมา สมมุติว่าขีดตัวโตแล้วนะ สมมุติว่าโจทย์ไม่ได้ให้ตรงนี้มาเนี่ย คำตอบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าคำตอบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยเราก็ดูด้วยนะครับ เพราะบางครั้งอ่ะโจทย์อาจจะแกล้งสลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโจทย์ให้แผนภาพเซลล์แบบย่อมาเอาแผนภาพเซลล์แบบย่อเป็นเกณฑ์นะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่มีโจทย์ใหม่ๆ มาเสนอให้อีกก็จะมานำอัดคลิปให้นะครับ แต่ว่าใครที่อยากจะได้ข้อสอบเก่ามากกว่านี้นะครับ หรือว่ามีวิธีทำหรือว่ามีข้อสอบ advance ที่มากกว่านี้เนี่ย ก็สามารถลงเรียนกับคอร์สพี่ได้เลยนะครับผม ข้อสอบมีเยอะมากนะฮะเซลล์ไฟฟ้าเคมีเนี่ยนะ มีแบบพลิกแพลงมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เอามาโชว์ให้ดูกันนะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับฟังครับผม